ในทุกเส้นทางที่เราเดิน ไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกลแค่ไหน ก็ล้วนแต่มีอุปสรรคบางอย่างมาทำให้เราล้ม แต่ถ้าเราได้เดินในทางที่เราชอบแล้วเราก็ เราก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ในช่วงเช้าของวัน ผมเริ่มจากการฟาร์มเบอร์รี่ใหม่ ใช่ครับ ผมตาย แล้วผมก็หาศพของตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ในตอนแรกผมกำลังจะรื้อหลังคาใหม่ แต่โดนสามเข่าวันนั้นตี แล้วก็บักขึ้นฟ้าหายไปเลย ก็เลยต้องมาฟาร์มใหม่นี่แหละ แต่ไม่เป็นไร หลังจากที่เราไล่เก็บไม้แล้วก็เบอร์รี่ใหม่แล้วแล้วก็ ก็ได้เวลามาทำหลังคากันละ มาเราก็จะวางตามพื้นนี่เลย แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้อีก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง ไหนวะ ตรงนี้สี่นี่ว่ะ ชึบ ตรงนี้ปิด แล้วอีกที่ อ่ะ แล้วก็มานี่เลย วางปิด ชึบ อย่างนี้ วางทุกมุม เนื่องจากแบบเก่ามัน มันวางไม่ได้ ก็เลยต้องทำแบบเนี่ยเรียบๆ modern modern แทน มีเมาด้วย เอ่อ ตรงกลางด้วย นี่พอดีเป๊ะๆ โอเคเราได้บ้านแล้ว อันไหนเครื่องไม่สูงๆเอาไว้ตรงกลาง มาย่างเนื้อก่อนแล้วกัน อันนี้ไฟน่าจะดับได้หมดแล้วนี่ ไว้ช่องนี้เลย เนื้อน่อง เนื้อเราพร้อมมาก โอเค ต่อไปเราจะทำกรงขัง อ่า หรือว่าจะไปจับตัวอะไรดีวะ ไปจับอะไรดีอะบาลาซอ นั่นน่ะสิ โอ้ เอาไปที่น้ำหนักฮะ ฟาร์ม คือเตียนหมดแล้วแถวนี้ เฮ้ย airdrop ลง พอดีเลย airdrop ของพาราซอพอดีนะฮะ พอเราวางเครื่องใช้ต่างๆเสร็จแล้ว แสงเหนือก็มาเยือน บรรยากาศสวยๆแบบนี้ ใครเล่าจะอดใจไหว กลางคืนไวเหมือนโกหก โอ้โห ดูแสงเหนือนี่สิ งั้นขอตั้ง timelapse แล้วกันนะ ไปดู timelapse สวยๆกันดีกว่า และสิ่งต่อไปเลยที่เราจะทำนั่นก็คือการไปจับเจ้าฝูง raptor มาไว้ใช้งานสักสามตัว โดยเจ้า raptor พวกนี้จะเกิดทั่ว map เลย แล้วก็จะอยู่กันเป็นฝูงด้วย และยังสามารถหาพวกน้องๆได้แบบทั่ว map เลย ซึ่งเป็นมือเอกชั้นดีในการต่อสู้ในช่วงแรกของเรา ซึ่งเจ้า raptor ในเกมนี้ คาดว่าจะเป็นทั้งสองสายพันธุ์ นั่นก็คือ Velociraptor และ Utahraptor แต่ถ้าดูจากขนาดตัวแล้วน่าจะเป็น Utahraptor ซะมากกว่า เพราะว่า Velociraptor นั้นขนาดตัวของมัน เท่ากับไก่งวงบ้านเรานี่เอง ถูกค้นพบครั้งแรกที่รัฐยูทาห์และรัฐโคโลราโด มีชีวิตอยู่ในยุคปลายครีเทเชียสเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปีก่อน โอเค ถ้างั้นผมรอให้มันเช้าก่อนดีกว่ากลัวจะมองอะไรไม่เห็นนะฮะ เพราะว่ามันอยู่เป็นฝูงนี่แหละ โอเค อืม เช้าหรือยัง น่าจะเช้าแล้วมั้ง เอ้ย โอเค ได้เวลา ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้จับนั่นก็คือนี่เลยฮะ ไม่ใช่โบล่านั่นเอง เอาไว้สำหรับล็อกขานะ แล้วเราจะเอาสากกระเบือในการฟาด ถ้าหมัดกลัวมันจะแรงไปนะ เพราะว่ามันเอาสากกระเบือดีกว่าชัวร์แล้วก็เรามีเนื้อไหมไอ้เรามีเนื้อโอเคพร้อม งั้นก็ไปเลย ล่าสุดผมเห็นมันอยู่ฝั่งโน้น น่าจะมีอะเชิฟเราข้ามมาอีกฝั่งละ เออมันอยู่ฝั่งเนี้ย เราหยิบโบล่าดีกว่ากลัวปลาไม่ทัน <laughs> ป่าค่อนข้างรกเลยน่ามีพาราซอ เอ่อ เอ้ยเอ้ย นี่มันไก่ ไก่จริง อันเนี้ยไม่ใช่โดโด้ <laughs> ไดโนเสาร์ mod นั่นเองนะฮะ อันนี้โอเคเจ้านั่นคือมาช็อป เอ่อ ตรงนี้มีสามเขา หรือว่าต้องวิ่งไปตรงที่เราเกิดเลยวะ แล้วเราจะรอดหรือเปล่า เพราะว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าตอนนั้นเราวิ่งเลาะชายหาด ไม่ได้เลาะดิลงน้ำมาดีหนี ฮะฮะ เดี๋ยว นั่นคือตัวอะไร เอ่อ ทุกคนเห็นป่ะว่ามันเรืองเออมันโปร่งใสอะแล้วผมว่ามันจะน่าจะดุด้วยอะไม่รู้ตัวอะไรอะมันเดินเร็วมาก แต่มันไม่ตีสัตว์เนื้อตัวอื่น แต่มันอาจจะตีเรา เพราะฉะนั้นสุด โอ้โห ผมไปหา raptor ฝั่งนู้นดีกว่าวะ <laughs> ไม่ไหวละ ฝั่งนี้มีตัวอะไรครับไม่รู้ โอเค งั้นเราไปฝั่งนู้นฮะคุณผู้ชม ไปเลย แต่ผมว่านะ ไอไก่ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เราลองจับไหมว่าเราลองจับไหมเวลหกเอง มันเรืองแสงเหมือนในตัวนั่นเลยอะฟาดหนึ่งทีดิ ไอ้มันไม่สู้ มันเหมือนโดโด้เลย นี่อ่าเอาบริแดงไปแล้วกัน งก โอเค ไก่วัน เอาชื่อไปไก่วัน หยิบได้ปะเอ่อ ขออนุญาตเล็งดีๆ มันโดโด้ที่เป็นเวอร์ชั่นไก่เลย น่ารัก เอากลับบ้านก่อน วิ่งก็ไม่ได้ ผมต้องลง mod อะไรวะ มันถึงจะวิ่งเนี่ย มันไม่มี status วิ่งให้ผม ผมก็เลยต้องลง mod Speed Costume แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ครับ อยากจะเดินชิวๆไปก่อน แต่ถ้าเจอตัวโหดก็ชิวไปได้นะโอ้ยแล้วมันปล่อยลงน้ำไม่เป็นไรว่าตามมาอุ้ยปลาน่ากลัวเยอะเลย หลังจากลง mod เหมือนลูกออสที่ตัวใหญ่กว่าปกติ มาไกลอะไร อ๋อหยิบมา วิ่งได้แค่นี้เชิบเอ้ย อยู่ในนี้แหละ ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ไก่แจ้ชัดๆโอ้โหว่าแต่นายทำอะไรได้บ้างอะนอกจากสวยงามแล้วทำอะไรได้บ้างนาย ไม่รู้อะจะมีในอนาคต เรามาทำคอกไก่ดีกว่า ผมจำได้ว่าแมวเป้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะ เป้าก็เดี๋ยวค่อยจับ มันน่าจะจับเหมือนลิงปะจับ passive อะย่องเข้าข้างหลัง อันนั้นเต่ายักษ์ เต่ายักษ์ นกก็น่าสนใจนะ แต่เราจะเอา raptor ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ เราอยากได้ raptor มันเป็นตัวนักสู้ที่ดีในช่วงต้นเกม เราไม่อยากรีบด้วย โอ้โหโดโด้เต็มเป็นบทเลยอะเดี๋ยวหลังจากที่ผมจับเจ้า raptor ผมจะมาจับไอ้ไก่ต่อ ไม่ใช่ไก่มันคือนกเป็ดโบราณ ไม่โบราณเท่าไหร่นะฮะ ที่บอกว่ามันไม่โบราณเท่าไหร่ก็เพราะว่าน้องเพิ่งสูญพันธุ์ไปยุคของมนุษย์เรานี่แหละ โดยเป็นนกที่อาศัยอยู่หมู่เกาะมอริเชียสในมหาสมุทรอินเดีย เป็นนกที่มีปีกแต่ว่าบินไม่ได้ อยู่ในตระกูลเดียวกับนกพิราบ ในปีพศ สองพันสี่สิบแปด โดยนักเดินเรือชาวโปรตุเกส เนื่องจากน้องไม่มีสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอด ก็เลยคิดว่ามนุษย์นั้นเป็นเพื่อน ก็เลยเดินเข้าไปหา แล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุด อุ้ย ไก่ เอ้ย มีไก่น้อยด้วย ว้าว น่ารัก น่ารักมากเลยว้าวอุ้ย ไม่น่ารัก จะมี raptor ให้เราไหมเนี่ย พี่เต่ายักษ์ สวัสดีครับ พี่เต่ายักษ์ raptor raptor อยู่ไหน raptor แล้วผมก็วิ่งหา raptor ไปสักพักเลย แต่สุดท้ายก็ไม่เจอ แล้วผมก็คิดขึ้นได้ว่าเรามีพาราซอนี่ พาราซอวิ่งเร็วกว่าเราอีก ทำไมเราไม่เอาพาราซอมาล่ะ ก็เลยกลับไปหาพาราซอดีกว่า เออดูท่าน่าจะวิ่งไกลเราน่าจะ เออถ้างั้นก็ขอเปลี่ยนแผนหน่อยละกันนะ ผมไปเอาพาราซอมาดีกว่า น่าจะวิ่งเร็วกว่าเรา มาเราได้พาราซอแล้ว ไปดีกว่า เนี่ย เร็วกว่าเราเยอะ เหลือแค่ speed costume เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็ควรที่จะตีไปนะ นี่ มันได้สิ่งที่เรียกว่าคิติน ซึ่งเราก็จะเอาคิตินไปครับขออีกที เจออีกตัว อ้าว งั้นก็เอาหินออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะตีเราปะเนี่ย พี่เต่ายักษ์ คอฟฟี่แล้วขาดเนื้อพอดี พี่เต่ายักษ์ไม่ได้ตีเราเนาะ ยักษ์จริง กิ้งไปไหนแล้ว ขออภัยกับกราฟิกเงานะ เงามันแบบว่า มัน เนี่ยมันจะมีแบบดำๆอยู่ ต้องไปอัพการ์ดจอ แต่ยังไม่มีตังค์ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่กับแมวเป้าอ่ะ แมวเป้าวิ่งแบบนี้ เอาไว้ก่อนละกัน ไปทำภารกิจหลักก่อนนะ คือ raptor เห็นไดโนเสาร์บอดมากมายอยากจับมากเลย ผมว่าน่าอยู่ป่าฝั่งนู้นแหละ น่าฝั่งนู้นนะ เพราะว่าแถบชายหาดไม่น่ามี โอ้ตรงนี้มี พีเทราโนดอน สองตัว ส่วนไก่นี่เต็มเลย มีไหมแถวนี้แถวนี้ก็ยังไม่เจอ ไปไหนเนาะ raptor ไปไหนหมดนี้ ถ้าไปตรงนู้นนี่ยากแหละ ผมหาแถวนี้ดีกว่า เรามาวิ่งหาแถวนี้ดีกว่า เอ่อ ต้นไม้หล้ม มีพี่เต่ายักษ์อีกตัว raptor มันสูญพันธุ์หมดแล้วเลย ไม่น่านะ มีแต่นกกับไอตัวนี้ ผมไปหาฝั่งนู้นดีกว่า ต้องได้แหละสักตัว แถวเสาแดงอ่ะ มี พัฟฟี่อีกแล้วเหรอ ไม่ได้อยากเลี้ยงอะดิพัฟฟี่อ่ะ ช่วงแรกก็อย่างนี้แหละ วิ่งเล่นบริเวณบ้าน โอ้ย จระเข้ว่ะ อยากลองอ่ะ มาดิ มาดิ เฮ้ย จระเข้ มา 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 ตีโดนไหมเนี่ย มาดีก็อัพมาโหดอยู่แต่ตีไม่ค่อยโดนวิได้ไข่มุกด้วยอ่ะค่าจอเข้อ่ะ ดีเลยดีเลย เกิดบ่อยๆนะหนุ่ม ได้เนื้อน่องมันนิดหน่อยไป raptor นึกว่าจะตีเรา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ก็ดีโลกินข้าวหน่อยสักคำหนึ่งไอ้หมาปักว่ะ ทุกคน ผมขออนุญาตเลย ขออนุญาตเอาหมาปักก่อนเลยมันหนีอะไรไปอ่ะโอเคเรารอหมาปักนะฮะ <laughs> รอให้มันเลิกแตกตื่นก่อน ไอ้เราวิ่งวนอะไรอ่ะไอ้หนู เดี๋ยวนะหมาปักไม่ได้กินเบอร์รี่นี่หว่า มันกินพวกเมล็ดโอเคเก็บ ฟาร์มเมล็ดก่อนเมื่อกี้มันหนีอะไรมาสักอย่างหมาปักเป็นเพื่อนที่ดีนะฮะเรืองแสงได้วิ่งไปไหนแล้วฮะ หมาปักไปไหนแล้วอ่ะลงน้ำไปเหรอ วัดหมาปักหายเอ้ย ได้แมงดาทะเลแทนอ่ะ ขอหน่อย หายไปเลยหมาปักอะ <laughs> ว่านกโฉบอะไม่หรอก วิ่งไปฝั่งนู้นแน่เลยพอฟี่แกะ อืม เนื้อมาหมาปักหายเงียบเลยหมาปักอะเอ้ยใช่นี่เปล่า ไม่ใช่นี่ลิงอย่าไปตีมันแล้วผมต้องปรับคูณไอ้ไดโนเสาร์ลงสักหน่อยนะมันโกงเกิน <laughs> หมาปักหายอะ ไม่รู้ว่านกโฉบหรือว่าอะไรดีๆก็หายแล้วเต่ายักษ์ตัวนั้นไปไหนแล้วอะแล้วทำไมเต่ายักษ์ถึงเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะงงว่ะม้าชอบอยู่เหมือนเดิมฉลามหัวค้อนปะฉลามหมดตัวนั้นอะ แต่หมาปักวิ่งหายไปเลยวะคือค่าสายตาแค่แป๊บเดียวเอง หายไปเลย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เราจะไปเอาเอ่อ อะไรวะเนี่ยโดโดนี่อันนี้ไดโนเสาร์หมดเป็นทีเล็กหมด ไม่เห็นฉันเนาะไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เอ๊ะมันมีโป่งใส่ด้วยนะเมื่อกี้อะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว บอกเลยว่าชิบหายแล้วไม่ถ้าผมจับได้แล้วผมจะเอามันกลับบ้านได้ไหมเนี่ยตามปะมันตามปะ ไม่ตามมาตีกันเองไม่ตามก็แย่แล้ว มาดิก็สู้อะ ก็สู้อะ ก็สู้อะ โอ้โห ได้ของเหล็กว่ะ เรายังไม่มีธนูยาสลบไปจับมัน ทำได้แค่ไฟฮะ ไฟเอาของ มันเป็นทีเล็กพันเตี้ยปะเมื่อกี้เราได้ของมาเสียงอะไรอะ ตายไปแล้วไม่ใช่เลยอย่าร้องดิหลอน อ๋ออยู่ในตัว อยู่ในตัวนี่นี่นี่ไงนี่ไงอ่ะของดี นี่ธนูมาเลย อันนี้ดีว่ะปะเนี่ย ไม่แต่เรามีเหล็กแล้วอ่ะอันนี้ก็ดีใส่เลย อันนี้เปลี่ยนเลย หา raptor ต่อ เนี่ยตอนเริ่มเกมเราเกิดแถวนี้แล้ว raptor เป็นฝูงเลย น่าจะโดน T-Rex เรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ตีกันเองนี่ เออว่ะ แสดงว่ามัน respawn ชัดเลยมัน respawn เนี่ยโอ้โหการ์ดจอแบบ bug ยับยับอะมีแต่นกเว้ยเฮ้ยโอ้ลองวิ่งเข้าป่าดูดิ ถ้าเราวิ่งเข้าป่าเราจะเจอไหม เจอแมลงเต็มเลย นี่ไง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  raptor เราจะสลบ ถือสิ ทำไมไม่ถือ นี่ เออ ได้แล้ว raptor เอ่อ stack เนื้อก่อนฮะ แบ่งแบ่งแบ่ง ฮาฟเอาไปเลยสามร้อยมีเพื่อนไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มมีเพื่อนเปล่า raptor mod ปะเนี่ย เออ ใช่ raptor mod ครับ Ankylogy raptor ของ mod มีตัวเดียวเหรอ ปกติแกอยู่เป็นฝูงนะ แต่แพ็กกี้เมื่อกี้โหดมากอะ เกือบสลบ เราหิวข้าวนี่หว่างั้นย้ายเอาเนื้อมาไว้นี่ ได้แล้ว เอ่อชื่ออะไรดีอะ มิ ไม่เอาดีกว่า เอานี้แล้วกันไมส์มิส วันจะบอกว่ามีตัว อ๋อแพ็กกี้แพ็กกี้ตีกับดีโล แล้วโปรแกรมใช้อ่านอะไร raptor นี่เลย แล้วก็นี่ มีอีกไหมอะ มีของ อันนี้เป็น ไดโนเสาร์ใหม่ฮะ เดี๋ยวค่อยไปจับ วิธีจับมันน่ารักมากเลย แล้วก็เราสามารถ craft ได้เลยไหมเตอร์ได้เลย เอ่อ โอ้โห craft แบบไหนดีอะ ไอ้นี่มันเป็น skin เฉยๆปะเพราะมันไม่มีอะไรบอก ลองใส่ก่อนใส่ได้ไหม ใส่ได้ปะ ใส่เลย ใส่แล้วก็เดินไม่ออก เอาน้ำหนักไปเลยรัวๆ ยังเกินอยู่น้ำหนักอะ กินไปนม กิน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 เอาเนื้อน่องมาด้วย เนื้อน่องมาด้วย อ่า อัพไป ไกลละไกลละ ไม่ดิเอาเราของไปฝากพาราซอดิ เสร็จแล้วเราก็ให้ เอ่อ นี่ ตามทุกตัว ตามเราทุกตัว แล้วก็ของฝากได้ พาราซอเราแบกได้เยอะ มันน่าจะเชื่อมของในกล่องได้นะ ถ้าแบบนั้นน่ะดี ดีจัดเลย จริงมันเชื่อมได้แหละ ถ้าลง mod อะ ลง mod คือเชื่อมได้เลย ไป เก็บเลเวล มันจะกึ่ง เอ พี โอ อาร์ พี จี หน่อยฮะ ก็คือเราต้องเอาไปเก็บเวลได้มาสาม เอานี่ก่อนเลย เอ่อแล้วก็ stamina น้อยเกินไปตีใครได้อีก ตอนนี้สู้ใครไม่ได้ฮะ raptor raptor มันกากมากออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปข้างนอกดีกว่าอืมโดโดอีกแล้ว โดโดเต็มไปหมดไอทีเล็กตัวนั้นยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะ พาราซอเร็ว เนี่ยข้อข้อดีของ raptor คือ กระโดดได้ กด C ตะคุบ กัด แล้วก็ไม่มีอะไรเลย หมดแค่นี้ สำหรับ skill raptor <laughs> เฮ้ย เนี่ยตัวเป็นเรืองแสงอยู่เห็นไหม ไม่ใช่สิ มันไม่ได้เรืองแสง ตัวอะไรวะ เนี่ย นี่เป็นตัวอะไรอ่ะมันไม่ตีเราด้วยนะเดินไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไงนี่ ตัวอะไรไม่รู้อะไรเวลสี่ เอ้ยเหมือนกระปอมเลยอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ มาดูเงา นี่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  ถอยถอยพาราซอถอย ขอตีขอตี ถือว่าโหดอยู่ไม่อะ raptor เรากากเองเราตี น้ำหนัก วิ่งอาวิ่ง เลือด ไปพอกลับ โอ้โห สวยจัง ขออนุญาตแวะดู กระโดดได้แต่ไม่เยอะเฮ้ย ไอเรืองแสงนี่หมาปักปะ เอ้ยไม่ใช่ว่ะนกไอ้นกนี่จับได้เหมือนกันนะเอ่อเหมือนจะกินเมล็ดเหมือนกันปะถ้างั้นขอจัดไอ้นี่เลยแล้วกัน มาดิ โยกสี่เหรอ นี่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 กัด กัดกัดกัด กัดช่วยกันตีพลาซอ โว้ว อันนี้ตายหรืออะไรอะตายเลยอะ คือมันเหมือนมันไปถอดแบบเอา โดโดเล็กอะ แล้วก็เปลี่ยนหัว เอ้ยได้ขนด้วยว่ะ โอเคสู้ได้สู้ได้เราลืมเป่าให้มัน aggressive อะเราปรับ passive ไว้มันก็เลยไม่ช่วยตีมาแล้วจ้า เอา นี่ลูกออสลูกออสลูกออสเอ้ยได้คีตินด้วยว่ะ เจอแล้วแหล่งฟาร์มคีตินไล่ตีปลาพวกนี้เอามาแล้วฮะสมาชิกใหม่อยู่อยู่ตรงนี้นี่แหละและนี่ก็คือสมาชิกใหม่ของเราเวโรซีแรปเตอร์แต่ขนาดตัวเหมือนอยู่ท่า raptor เพราะเวโรซีแรปเตอร์มันจะตัวเท่าหัวเข่าเนี่ยแล้วก็ต่อไป เมื่อกี้นู่นน่ะเห็นเรืองแสงอยู่ตรงนู้นน่ะผมว่าเป็นหมาปักว่ะ จริง ไม่ก็ไก่ไม่ก็โดโด ไม่ก็ตัวอะไรสักอย่าง แต่หมาปักมันหายไป ผมเสียใจมาก โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาฟาร์มของนะฮะ นั่นก็คือพวกเหล็ก เราจะเข้าสู่ยุคเหล็กกันแล้ว ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เรายังมีไม่มากเลย เหล็กเราก็เช่นกันยังไม่ได้ไปขุด มัวแต่วิ่งจับเนี่ย ข้างบนก็โล่งโจ้งมาก แม่ เอาใส่กล่องไว้ดีกว่า บุหรี่ดำสำคัญนะฮะ สำคัญมาก แล้วก็อันนี้ผมจะ half แล้วก็จะทำการ stack all ฮะ แล้วก็รอให้มันเน่า เราจะผลิตเนื้อเน่ากัน เอ้ย มีลูกด้วย มีลูกด้วยแฮะ น่ารักจัดเลย นี่ แสงเหนือมาอีกแล้ว โอ้โห แล้วแบบเต็มดวงจัดๆอะพระจันทร์อะ ถ้างั้นก็ ก็คงจะได้เวลานอนแล้ว เจอกันอีกทีตอนเช้าครับ ว้าว แล้ว airdrop มันหล่นมาพอดี หล่นมาที่เดิมเลย ได้อะไร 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 เฮ้ย ระดับนี้ว่ะ อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้มาก่อน นอกนั้นเอาไปเก็บ ดูท่าน่าจะดุน่าดู โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะฮะ บ๊ายบาย